ม่วนหลายจ้า ได้เล่นน้ำพุ้น ถืกคิงแฮงพุ้นน่ะ ได้เล่นน้ำ วิมลฟาร์มเป็ดไข่จ้า ถืกคิงเพิ่นแฮง อีกเคิ่งหนึ่งก็อยู่เทิงฟาร์มพุ้นเนาะจ้า บางโตเพิ่นก็บ่ลงมา เพิ่นคร้านลงมา เพิ่นกินแล้วเพิ่นก็นอนอยู่เทิงฟาร์มพุ้น ในน้ำเคิ่งหนึ่งเนาะจ้ะ อยู่เทิงฟาร์มเคิ่งหนึ่ง ม่วนหลายพุ้น กำลังทยอยกันย่างลงมาเรื่อยๆ อุ้ย พุ้น หาวหลาย ฝนก็ตกบาดนี่